สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูโบอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในหน่วย วันแม่ค่ะ วันนี้คุณครูโบมีบทเพลงจะให้เด็กๆได้ฟังนะคะ เพลงที่จบลงไปนั้นชื่อเพลงอิ่มอุ่นค่ะ เราจะได้ฟังกันในช่วงวันแม่ใช่ไหมคะ วันแม่เป็นวันที่สำคัญของชาติไทย เรามาดูความเป็นมาของวันแม่กันค่ะ วันแม่แห่งชาติ คือวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งตรงกับวันที่ 12 สิงหาคม สัญลักษณ์ที่ใช้ในวันแม่ คือดอกมะลิ มีสีขาว ส่งกลิ่นหอมได้ไกลและนาน อีกทั้งยังออกดอกได้ตลอดทั้งปี เปรียบเสมือนความรักที่แม่มีต่อลูกไม่เสื่อมคลายไป ดอกมะลิยังนิยมนำไปทำเป็นพวงมาลัยไว้บูชาพระ หรือไหว้ผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ในช่วงวันสำคัญด้วยค่ะ อีกทั้งยังนำดอกมะลิไปใส่ในน้ำดื่ม เพื่อให้น้ำดื่มมีกลิ่นหอมสดชื่น เด็กๆเคยเห็นดอกมะลิกันไหมคะ ที่บ้านใครปลูกต้นมะลิบ้างเอ่ย อย่าลืมถ่ายรูปต้นดอกมะลิมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แม่รักหนูเฝ้าดูตั้งแต่อยู่ในท้อง แม่เฝ้ามองดูลูกจนเติบใหญ่ ลูกแข็งแรงแม่นั้นก็สุขใจ ลูกโตไปขอให้เป็นเด็กดี เด็กๆเห็นภาพคุณแม่อุ้มท้องไหมคะ ในท้องมีเราอยู่ เมื่อคุณแม่คลอดเราออกมา คุณแม่ก็เฝ้าอาบน้ำ ป้อนข้าวป้อนนม เลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่ คุณแม่หวังเพียงให้เด็กๆนั้น เป็นเด็กที่มีสุขภาพแข็งแรง มีรอยยิ้มที่สดใส ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำการบ้าน กินข้าวและดื่มนมเยอะๆ เพียงแค่นี้คุณแม่ก็มีความสุขมากๆแล้วค่ะ ไหนใครเอ่ย เป็นเด็กดีของคุณแม่บ้าง กินข้าวกินนมเยอะๆกันไหมคะ โอ้โห เด็กๆห้องนี้เป็นเด็กดีน่ารักทุกคนเลย วันแม่นี้เด็กๆอย่าลืมบอกรักแม่กันนะคะ หากแม่ของใครอยู่ไกล ก็สามารถโทรศัพท์ไปบอกรักคุณแม่ได้ค่ะ หากใครอยู่กับคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า เราก็สามารถบอกรักคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่าได้เช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่หน่วยการเรียนรู้หน้านะคะ เด็กๆอย่าลืมบอกรักคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเรา แล้วเป็นเด็กดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ